สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการทำนายของชาวราศีมังกรนะคะ มังกรคือผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ไพ่ของมังกรเนี่ย จะบอกว่ามันใช้กับคำหนึ่งได้เลยนะ ต้นร้ายปลายดีนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดของไพ่กันนะคะ ไพ่ใบแรกเปิดมาเป็นไพ่แบบนี้นะคะ ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ชาวมังกรทุกคนนะคะ อาจจะต้องพักผ่อนมากๆหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้นอนน้อย พักผ่อนน้อยนะคะ หรือระวังเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อไม่สบายได้นะคะ รวมถึงมันมาจากได้ทุกสาเหตุนะคะ พอไพ่แบบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่เหมือนกันที่จะต้องกลับมาดูแลตัวเองก็ได้ หรือว่าเรากำลังจะไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการดูแลตัวเองก็ได้เช่นกัน อาจจะไม่ได้แปลว่าป่วยก็ได้นะคะ แต่แปลว่าป่วยก็ได้ แปลว่าพักผ่อนก็ได้นะคะ ส่วนไพ่อีกใบหนึ่งเป็นไพ่ความเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปรวมกับไพ่ใบแรกเนี่ย ก็จะแปลว่าเดือนนี้อาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจก็ได้ ทำให้เราเครียดหาทางออกไม่ได้ มันเป็นไพ่ของคนที่เหมือน กำลังสับสน กำลังกังวลนะคะ เจอปัญหาแต่ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียด เพราะอย่างที่บอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะไพ่สรุปเนี่ยค่อนข้างดีนะ ไพ่การงานขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของการคุ้นคิดนะคะ พูดขอโทษค่ะ พูดไม่ชัด ไพ่ของการคุ้นคิด ไพ่ของการไต่ตรองนะคะ ในเดือนนี้การทำงานอะไรเนี่ยให้มีความละเอียดรอบคอบมากเยอะๆนะคะ มากๆหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่เราทำประจำ ไม่ได้มีงานพิเศษอะไรขึ้นมา ไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบผิดแปลกไปจากเดิมนะคะ ก็อยากจะให้ใส่ความใส่ใจลงไปเยอะๆนะคะ ถ้ายิ่งเป็นงานโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืองานใหม่ๆที่จะขยับขยายจะทำเนี่ย ต้องคิดเยอะหน่อยวางแผนให้ดีๆนะคะ เพราะว่าพอไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่เราจะทำผิดพลาดได้นะคะ หรือว่ามีโอกาสที่เราจะหลงลืมในจุดบางจุดไปได้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ส่วนสำหรับคนที่ทำงานส่วนตัวได้ไพ่แบบนี้เนี่ยนะคะ แปลว่าจะขยับขยายจะทำอะไร เพราะไพ่ใบแรกเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ ลังเลจะไปหรือจะเอายังไงนะคะเพราะว่าไพ่อันเนี้ยมันไม่แน่ใจกล้องจะเห็นไหม มันเป็นคนที่ยืนอยู่บนที่สูงค่ะแล้วมองลงไปข้างล่างนะคะก็คือมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างล่างด้วยอยู่ข้างบนด้วยแล้วข้างหลังนี้ก็มีห่อผ้าด้วยนะ เหมือนกับถ้าเราจะขยายธุรกิจหรือว่าเริ่มจะทำอะไรในเดือนเนี้ยนะคะต้องเหมือนกับดูทางหนีทีไล่ให้ดีๆดูรายละเอียดของมันให้รอบคอบนะคะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยกับสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันสอดคล้องกันไหมมันมีอะไรที่เรายังมองไม่ทั่วถึงอยู่ไหมนะคะเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ตรึกตรองของการคิดนะคะยังไม่ได้เป็นการสรุปขึ้นมาว่าจะไปหรือไม่ไปจะทำหรือไม่ทำแต่ถ้าดูแนวโน้มของไพ่ชุดนี้คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมมากกว่านะคะ ยังไม่ได้ช่วงของการลงมือทำหรือยังไม่ได้เป็นช่วงของการก้าวเดินนะคะสำหรับคนที่คิดจะทำออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ถ้าคนที่ทำงานประจำก็ ละเอียดรอบคอบหน่อยในช่วงนี้นะคะ ไม่นั้นอาจจะเกิดการผิดพลาดได้นะคะทีนี้พอเรื่องของการเงินบ้างนะคะการเงินไพ่ใบนี้มันจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ ไปลงทุนทำอะไรไว้เนี่ยนะคะ อาจจะหมายถึงว่าหนี้สินก็ได้นะคะในเดือนนี้ เป็นส่วนใหญ่แต่ว่าต้องกังวลไหมไพ่ใบนี้ไม่ต้องกังวลนะคะมันเป็นเหมือน ไพ่ที่ต่อเนื่องมาเช่นบางคนมีภาระเรื่องการผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะหมายถึงว่าเรามีเงินใช้ในจำกัดเพราะว่าส่วนหนึ่งมันมาจากภาระช่วงนี้ได้นะคะหรือว่าอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างที่จะต้องไปเพิ่มเติมจากอันนั้นนะคะเช่นบางคนซื้อบ้านแล้วช่วงนี้อาจจะต้องถึงช่วงของการโอน บางก่อนดาวไปนะคะพอถึงตอนนี้จะต้องโอนจะต้องมีรายจ่ายอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นรายจ่ายจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่ไพ่อีกใบหนึ่งยังสบายๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะกังวลมากเพียงแต่ ใบนี้นิดนึงนะคะก็อาจจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับคนถ้ามีรายจ่ายที่เรารู้แล้วว่าเดือนเนี้ยนะคะเราจะต้องจ่ายอะไรเราอาจจะต้องเจียดจากเงินส่วนหนึ่งออกไปนะคะเพราะไพ่ใบนี้เนี่ย นอกจากว่ามันแปลว่าสบายๆแล้วเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ไม่หรูหรานะคะคือถ้าตราบใดที่เรายังใช้แบบพอดีพอดีไม่เกินตัวเนี่ยเดือนนี้ยังไปได้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของความสัมพันธ์บ้างนะคะ ไพ่ความสัมพันธ์ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่เหมือนเป็นไพ่เตือนมากกว่านะคะว่าอะไรที่เราเห็นว่าสวยงามนะคะไม่ได้เป็นเรื่องของความรักอย่างเดียวนะเพราะว่าไพ่สองใบอะค่ะหลายๆคนที่มาถามว่าทำไมไม่พูดเรื่องสามีภรรยาเรื่อง มีก๊งมีกิ๊กคือมันพูดไม่ได้อะค่ะแสดงว่า คนที่พูดเนี่ยอาจจะเพิ่งมาดูนะคะเพราะว่าถ้าจะดูเรื่องความรักเดี๋ยวจะมีคลิปต่างหากอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจะบอกเหมือนลักษณะเพื่อนมากกว่าหรือคนที่เรา ต้องเกี่ยวข้องด้วยมากกว่านะคะเรื่องความรักตีได้แต่ว่ามันน้อยเพราะว่าไพ่สองใบรายละเอียดมันไม่เยอะนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะแปลว่าเรื่องความสัมพันธ์บางครั้งความสัมพันธ์อะไรที่สวยงามนะคะดีๆเนี่ยอย่าเพิ่งดีเกินไปเช่นเราเจอคนบางคนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเราสนิทกับเขามากเลยเนี่ยการไว้เนื้อเชื่อใจหรือการที่จะบอกเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างเปราะบางหรือเป็นความลับนิดนึงเนี่ยนะคะให้ระมัดระวังไว้เจอคนที่เรารู้สึกถูกใจถูกคออยากจะคุยด้วยคุยได้นะคะแต่ยังไม่ต้องเปิดเผยเรื่องราวอะไรมากนักเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยมันจะเป็นไพ่เหมือนกับสิ่งที่เห็นน่ะมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังไว้อาจจะเจอคนที่เราถูกใจอะค่ะอย่างที่บอกเป็นเพื่อนสนิทก็ได้ไม่ใช่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เราไว้ใจมากเราบอกทุกอย่างนะคะ ความลับเนี่ยมันไม่มีในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องบางอย่างที่มันเป็นความลับคนเก็บไว้กับตัวเองนะคะไพ่อีกใบหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เนิบๆเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นเนี่ยคิดว่าในเดือนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักความสัมพันธ์อาจจะค่อนข้างไปในทิศทางที่สบายๆไม่เคยมีปัญหาแต่สำหรับคนที่มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ย ถ้าไพ่ไม่ขึ้นนะได้แบบนี้ก็เหมือนกับว่าปัญหาก็ยังคาราคาซังเหมือนเดิมจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เรื่อยๆนะคะถ้ามีปัญหาอยู่ในเดือนนี้ต่อให้ไพ่ไม่ได้พูดถึงขึ้นมา ก็หมายความว่าปัญหาก็ยังคงเดิมนะคะถ้าเกิดเคยดีๆกันอยู่ก็ยังค่อนข้างยังดีๆเหมือนเดิมนะคะ อาจจะมีนิดเดียวที่ต้องระวังนะคะ ก็คือว่าอะไรที่รู้สึกได้เนี่ย มันอาจจะในอนาคตข้างหน้าอาจจะไม่ใช่ในเดือนนี้มันอาจจะไม่เหมือนอย่างที่เรารู้สึกคนที่เราไว้ใจได้ในเดือนนี้ในเดือนถัดๆไปนะคะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของความสัมพันธ์ที่เวลาเราสนิทกับใครมากเกินไปอะค่ะ ก็ให้เหลือช่องว่างไว้บ้างนะคะไพ่สรุปค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ใครเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาไม่ต้องกังวลนะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ของการรอเวลานะคะเป็นไพ่ของการศึกษาก็ได้คิดไต่ตองดูลักษณะหน้าไพ่นะคะเป็นคนแก่คนนึงนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะเขาชูนิ้วนิ้วหนึ่งขึ้นข้างบนอีกมือหนึ่งถือลูกประคำนะคะ แก้ไขไต่ตองคิดนะคะแต่ว่าลักษณะการคิดเนี่ย คิดมากกับคิดแบบการแก้ไขปัญหามันคนละอย่างนะบางคนคิดมากคิดอยู่เรื่องเดิมๆนะถ้าไพ่แบบนี้จะเป็นอย่างนั้นคือคิดวนอยู่ในอ่างเลยนะคะแต่วนโดยไม่ได้หาวิธีการแก้ปัญหาที่แท้จริงอ่ะบางคนมีปัญหามีหนี้อ่ะสมมติยกตัวอย่างง่ายๆบางทีก็คิดแต่ว่าหนี้มันตามมาแล้วโอ้โหเราจะทำยังไงอะไร ใบนี้แปลว่าผู้รู้ก็ได้นะคะไปหาไปปรึกษาจากคนที่รู้จริงนะคะไม่ต้องกังวลมากนักยิ่งสมัยนี้คนเป็นหนี้อ่ะดิฉันรู้สึกว่ามันมีช่องทางอะไรต่างๆให้เราแบบ จัดการกับหนี้นั้นน่ะได้นะคะ ทั้งสถาบันการเงิน ถ้าหนี้นอกระบบเดี๋ยวนี้ก็สามารถโอนเข้ามาเป็นหนี้ในระบบได้นะคะ ไปปรึกษาหาคนที่เขามีความรู้จริงๆที่เขาพร้อมจะช่วยเหลือเรานะคะ ไม่ไปปรึกษาคนแบบรู้บ้างไม่รู้บ้างนะ มันอาจจะทำให้เรากังวลมากเกินไปก็ได้นะคะ ไพ่2ใบนี้ นะคะ ไพ่ใบนี้แปลว่าศึกษาก็ได้ใช่ไหม พอไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะบอกว่าไพ่ทั้ง3ใบเนี้ยที่ขึ้นมานะคะ ก็เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยใจเย็นๆนะคะ ถ้าปัญหาอันนั้นเรารู้สึกว่าเราแก้ด้วยตัวเองไม่ได้แล้วนะคะ เราแก้แล้วเหมือนวนอยู่ในอ่างตลอดเวลาเนี่ย นะคะ การปรึกษาหาคนที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยเขาจะช่วยเราได้นะคะ แล้วไพ่ทั้ง3ใบก็ขึ้นมาแบบนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ใบกลางเนี่ยเป็นไพ่ของการปรึกษา ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่ของผู้ที่เหมือนกับมีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เจอปัญหาอย่าเพิ่งท้อใจนะคะ แก้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ เรารู้สึกว่าเราแก้ไม่ได้แล้ว เราหาทางออกไม่ได้จริงๆวนอยู่กับปัญหาการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงยังไงก็มีทางออกนะ